สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ก็จะมีนิเคนะคะ จีนไทยฮั่งเส็งนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่สิบนะคะ ก็มาสรุปวันที่เก้ากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมเพื่อ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ ก็สำหรับนิเค นิเคหยุดใช่ไหมคะ แอดไม่รู้เนาะ แอดก็ลงไปให้ เป็นแนวทางทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็ น่าจะหยุดเนาะ หยุดกี่วัน ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็บอกแอดด้วยนะคะว่านิเคหยุดกี่วันเนาะ ก็จะลงไปให้ เป็นวันเป็นวันไปเลยนะคะ หยุดเราก็ไม่ต้องลุ้น ถ้าเปิดเราค่อยลุ้นกันนะคะ ก็มาสรุปที่จีนนะคะ จีนก็ให้เด่นที่สองกับห้านะคะ ใน งวดวันที่เก้าเนาะ ตกลงวันนี้หลุดนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ วิ่งสองรอบเช้านะคะ สองเจ็ดเจ็ด ดูสิ เจ็ด แทนที่จะมาเจ็ดสองเจ็ดก็ได้เนาะ หรือเจ็ดเจ็ดสองอะไรประมาณนี้นะคะ ดูซินี่นี่ใกล้ๆเองพี่น้อง มาสองสองเจ็ดเนาะ มาตัววิ่งตัวเดียวนะคะสำหรับจีนนะคะ ก็สำหรับสายวิ่งก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายรูดสายเจาะวันนี้ก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ ก็หลุดนะคะ ก็ไปต่อด้วยไทยนะคะ ไทยเม็ดเดียวนะคะ หุ้นปู ไปโดนน้ำตรงไหนเนาะนี่ หุ้นไทยนะคะ ให้เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวที่แอดเจาะก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ให้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ลุ้นทุกรอบนะคะ ถ้ารอบเช้ารอบแรกมาเราก็ไม่ต้องตามแล้วนะคะ เพราะว่าตามไปบางทีก็อาจจะไม่เจอนะคะ ตามไปก็อาจจะไม่เจอเนาะ อย่างวันนี้มารอบเดียวนะคะ แปดสอง ตัวที่ไม่ได้เน้นด้วยนะคะ ตัวที่เน้นไม่มานะคะ มาตัวที่ไม่ได้เน้นก็ แอดก็บอกเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เม็ดเดียวตัวเดียวรูดไปเลยนะคะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ มาแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะ เพราะว่า บางวันไม่ได้มาทั้งวันนะคะ แต่ถ้าถูกตัวจริงๆนี่ตามได้ทั้งวันจริงๆนะคะ ถ้าวันไหนถูกตัวแบบ ตามลุ้นได้ทั้งวัน เป็นเป็นบางเป็นบางตัวนะคะ ก็ไปสำหรับหุ้นไทยก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ลุ้นหุ้นไทยนะคะก็ได้รอบเช้ารอบแรกรอบเปิดเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็ไม่ต้องตามไปไกลนะคะให้เหนื่อยเนาะ ก็ไปต่อด้วยฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็งก็โอ้ยตัวเด่นมาแบบเด้งๆเลยเจาะไม่เข้าสักคู่เลย สองไม่มานะคะมาแต่หกนะคะรอบเช้าหนึ่งหกกับหกสี่ดูสิเจาะไม่เข้าเลยสักคู่เดียวหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหกกับหกสี่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เสียดายจังเลยเนาะสายวิ่งสายรูด ก็น่าจะโอเคนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ยินดีกับสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ สายเจาะวันนี้ก็หลุดนะคะก็ต้องขออภัยนะจ๊ะสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะขอตัวเด่นเรามา ให้พี่น้องสายวิ่งสายรูดเราได้วิ่งได้รูดเนาะ บางท่านอาจจะชอบสองก็อาจจะผิดตัวไปบางท่านอาจชอบหกเพราะว่าแอดให้แค่สองตัวนะคะ วัดใจไปเลยนะคะสองตัวใครชอบตัวไหนวิ่งรูดตัวนั้นนะคะตามให้สุดนะคะตามไม่สุดก็ไม่เจอเนาะ มารอบเช้าเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะจ๊ะ ก็ตัวเด่นยังมาเนาะยังมาตาม รอบตาม แนวทางที่วางให้นะคะส่วนจีนก็มาแค่ตัววิ่งสองตัวเดียวนะคะ แทนที่จะมาเจ็ดเจ็ดสองเออเราก็จะได้สองเจ็ดเจ็ดสองสักหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะคะไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็รอลุ้นวันที่สิบนะคะ ต้องเป็นวันของเราบ้างนะคะ วันที่สิบ วันอังคารนะคะนิเคเปิดหรือยังเนาะแต่ก็ไม่รู้นะแอดลงให้เหมือนเดิมนะคะ ไปลุ้นวันที่สิบกันเลยนะจ๊ะ วันที่สิบนะคะวันที่สิบเดือนแปดปีหกสี่นะคะนิเคอิเช้ากับบ่ายนะคะเน้นสองตัวบนล่างนะคะ ให้เด่นที่แปดกับสองนะคะวิ่งรูดที่แปดกับสองนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะวิ่งรูดได้ ตัวที่เราชอบนะคะก็เจาะให้แปดสองเลยนะคะแปดสองนะคะแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหนึ่ง แปดแปดนะคะกันเบิ้ลนะคะ ก็สองหก สองสี่ สองศูนย์ สองเก้าแล้วก็ สองสองนะคะ สำหรับนิเคเนาะ วันอังคารเปิดหรือยังก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ ตัวที่เน้นนะคะก็จะเน้นให้ตัวเด่นเลยนะคะแปดสองนะคะแปดศูนย์ แปดสาม แปดแปดนะคะตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะสองหก สองศูนย์ สองสองนะคะ แต่ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะแคปไว้จดไว้นะคะต่อไปก็จะเป็นจีนนะคะ จีนนะคะก็จะให้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะวิ่งรูดที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะเจาะให้หนึ่งเจ็ดนะคะตัวเด่นนะคะหนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งนะคะกันเบิ้ลนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดนะคะก็กันเบิ้ลนะคะเมื่อวานก็มาเจ็ดเจ็ดบนนะคะรอบเช้าเนาะ ก็ไม่แน่นะคะอาจจะมารอบบ่ายก็ได้นะคะเจ็ดเจ็ดก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะก็ ท่านใดชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะตัวที่เน้นก็จะเน้นให้เจ็ดหนึ่งตัวเด่นนะคะแล้วก็หนึ่งแปดนะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดนะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะอย่าลืมนะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะ ไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับจีนนะคะต่อไปก็จะเป็นไทยนะคะให้หนึ่งเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะเม็ดเดียวตัวเดียวเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็เมื่อวานก็โอเคนะคะสำหรับหุ้นนะคะก็รอบเปิดเช้ามารอบเปิดเช้ารอบแรกเลยโอเคนะคะ ก็โอเคนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะบางทีก็เน้นตัวไม่ ถูกก็เป็นไปได้นะคะ ไปโดนน้ำจากพี่น้องจ๋าก็ต้องขออภัยเนาะหุ้นไทยช่องเก้านะคะให้ลุ้นทุกรอบนะคะ ถ้ารอบเช้ามาก็ไม่ต้องตามนะคะ รอบเช้ามาก็ไม่ต้องตามแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เด่นที่สามวิ่งรูดที่สามนะคะ ก็วิ่งได้รูดได้เลยนะคะตัวที่แอดเจาะเน้นให้นะคะก็จะมีสามสอง สามสามเมื่อวานมาสามสามรอบ เที่ยงนะคะก็ไม่แน่อาจจะมารอบเช้าก็เป็นไปได้นะคะ สามสี่นะคะสามห้า สามหก สามแปดนะคะตัวที่เน้นเนาะแต่ที่สำคัญเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะเด่นสามรูดสามนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับหุ้นไทยนะคะจีนนิเคนะคะต่อไปก็จะเป็นฮั่งเส็งนะคะ ฮั่งเส็งนะคะในวันที่สิบเดือนแปดปีหกสี่นะคะเน้นๆสองตัวบนล่างนะคะเช้าบ่ายนะคะให้เด่นที่แปดกับเก้าก็เจาะให้แปดเก้าเลยนะคะตัวเด่นนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็แปดเก้า แปดสาม แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปดนะคะแล้วเก้าสอง เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเก้านะคะตัวที่เน้นก็จะเน้นให้เก้าแปดเก้านะคะ แปดเก้านะคะแปดสาม แปดสองและแปดหก แปดแปดนะคะแล้วก็เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเก้านะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนชื่นชอบนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ